ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย อะไรที่เป็นอาหาร ลองแล้วพี่ เรากินเองดีกว่า มันก็เหนื่อย ของสดมันก็สต็อกยากด้วยวันนี้จะขายได้หรือเปล่า
มาส่งมาเร็ว มาเลย เส้นเล็กแห้งเสร็จได้แล้วเอาไปเลย
เสร็จนะ
อ่า พิเศษธรรมดา
แล้วก็ บะหมี่รวมแห้ง
โอเคเอาไป
ก็เหมือนกัน
สองก้อนเหรอ
อันนี้เป็นเล็กแห้งนะ
โอเคสองก้อน
ขอน้ำซุปด้วยค่ะ
เอาถ้วยมา เอาน้ำซุปไปเลย
บะหมี่แห้งรวมสอง
สองเลยนะสองถ้วยเลยนะ
สอง
เอาพิเศษกลับบ้านสอง
จดให้หน่อยค่ะจดให้หน่อย บะหมี่อะไรต้องออกก่อน
เส้นเล็กเนื้อหนึ่งเกาเหลาเนื้อ
เอาเนื้อนี่เนื้อตุ๋นอย่างเดียว
มันมันมันมีเนื้อแหละ
มันมีชิ้นสุกเลย
โซเอาเนื้อสดมาให้เฮียหน่อยแล้ว เอาเนื้อสดมาให้เฮียหน่อยแล้ว
เอาอันไหนรวม
เกาเหลา
อ่าอ่า
อ่ะขอเนื้อสดมา อ่าเนื้อสดมาใส่เลยใส่ไปเลยไม่เป็นไรมันรั่วมันก็รั่วอยู่ในกระมังนั่นแหละเพราะว่ามันมีที่รอง
เองจะขี้เองต้องไปอุดเลย
เจ๊จะโยนโยนใส่ไหน
อะไร
โยนใส่เส้นเล็ก
อะไร
ว่าโยนใส่เส้นเล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บะหมี่แห้งรวม สองนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สองนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เองบอกว่าอะไรวะ อ๋อนี่ เอาเครื่องนี้
สองสองสองถ้วยนะ
จ้า
บะหมี่สองถ้วยเลยนะ
ได้ได้
รวม
ได้
ถ้วยนี้เก้าสิบ
โอ้โห
สองก้อน
ได้ตั้งเยอะ
ค่ะค่ะ
สองก้อน
เดี๋ยวเส้นเล็กถ้วยหนึ่งเส้นเล็กถ้วยหนึ่ง
ฮะ ไม่ไม่ใช่บะหมี่นะ
บะหมี่สองเส้นเล็กสอง
อ๋อโอเคเดี๋ยวทำทำบะหมี่ก่อนนะ
รวม
โอเค
อีกถ้วยหนึ่งไม่งอกนะไอ้เส้นเล็กอ่ะ
เส้นเล็กไม่งอกแต่บะหมี่อันนี้งอก
จ้า
เนื้องามมากเลยเฮีย เนื้อสวยงามมาก
อ่าเนื้อสาวอายุสิบสี่
เนาะโอ้โหดูแล้ว
เออยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนเลย
โอ้โห โอ้ ดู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 รู้เลย
<laughs>
ดูรู้เลยงามเลยสวย
เนื้อสาวอายุสิบสี่ยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนเลย
<laughs> เออสวย
<laughs>
เออแล้วชิ้นก็ให้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
เอ๋ ย
ลูกค้าเต็มโต๊ะเลย โอ้โห
ได้ช่วงเดียวเองเธอ
ฮะ
เออได้ช่วงเที่ยงเนี่ย
ตอนนี้ละช่วงเที่ยง
ถ้ารอดตรงนี้ไปก็รอดแล้ว
ครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสี่
โอ้
เยอะไหม
เยอะสิ
เยอะแล้วยัง
เยอะ
<laughs> อยู่ไปก่อน <laughs> โลกยังสวยงาม
<laughs> เจ็ดสิบสี่ยังแข็งแรงลวกก๋วยเตี๋ยวได้นี่โอ้สุดยอดแล้ว
ทนทนเอาเราไม่มี
เดี๋ยวขอน้ำซุปเพิ่มถ้วยหนึ่ง
เราไม่มีก็ต้องทน
ขอน้ำซุปเพิ่มถ้วยหนึ่ง
เอามาน้ำซุป อ่าถ้วยนี้สองก้อนนะสุกแห้งนะ
จ้าสองก้อน
แล้วเส้นเล็กนี้เส้นเล็กนี้แปดสิบนะ
จ้า
เส้นเล็กธรรมดานะ
จ้าเส้นเล็กเจ็ดสิบ
รวม อ่าเส้นเล็กอ่ะ
เส้นเล็กเจ็ดสิบ
เส้นเล็กเจ็ดสิบเหรอ
สองก้อนไม่
เส้นเส้นเล็กน้ำหรือแห้งอ่ะ โต๊ะเจ็ดสิบอ่ะ
ฮะ
เจ็ดสิบ
เส้นเล็ก
เอาน้ำหรือแห้ง
นะแห้ง
แห้งเหรอเอาเจ็ดสิบนะ
จ้า
อ่ะไปอันนี้ อันนี้เก้าสิบ เส้นเล็ก
แล้วก็เหลาก็เหลารวมถ้วยหนึ่ง
แล้วมีมีมีลูกค้าพิเศษคนหนึ่งที่ว่าขอผักเยอะขอเส้นเยอะอะไรอ่ะ
ยังยังไม่ถึง
ถึงคิวยัง
ยัง
เดี๋ยวช่วยดูให้ด้วยนะ เออยังไม่รู้นะว่าใครเป็นใคร ออกตรงๆมองเห็นแต่หม้อ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะ
จ้า เนื้อเปื่อยอย่างเดียวเนื้อเปื่อยอย่างเดียวเนื้อเปื่อยอย่างเดียว
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย ฮะเนื้อเปื่อยอย่างเดียวเหรอ
ไม่เอาถั่วงอก
ฮะ ไม่เอาถั่วงอกด้วย
จ้า
นี่เอาของเอาเนื้อของเมื่อวานเอาเนื้อของพรุ่งนี้ใส่แล้วนะ
อ่ะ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 
โอ้
เอาเนื้อเพราะว่าเนื้อวันนี้มันหมดแล้วนะ
โอ้
เออเอาเนื้อของพรุ่งนี้ใช้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทะเลาะกับลูกค้าต่อ
อืม ขายดี ซื้อแพงขายถูกอย่างนี้เหรอ
เขาบอกขาดทุนคือกำไร
ลูกค้า ลูกค้าชอบ
ตามทฤษฎีของในหลวงรเก้า อาสูมาก่อนแล้วเอาถ้วยนี้ไปก่อน ถ้วยนี้คณะอย่างเดียวนะ เอามานี่ก่อนเลยมาเสร็จแล้ว เอาไปก่อนเร็ว คณะอย่างเดียว
ก็เกาเหลาช่วยหนึ่งเกาเหลารวม
โอเค อ่ะอันนี้คณะอย่างเดียว
ก็เกาเหลารวม
เกาเหลารวมก็ใส่สองผัก
จ้า
อ่ะเอาไป
ไม่ได้เนี่ย เล็บแห้งพี่ เล็บแห้ง ก็เกาเหลารวม
เกาเหลารวมสองผักเลย
สองผัก
อ่ะเล็กแห้งไป สุเดินไปเอาถั่วงอกมา อ่ะอันนี้ใส่แล้ว เกาเหลารวม เอาใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่ใส่ไปแล้วก็แขวนไว้ตรงนี้ก่อน ใส่เป็นครึ่งก่อน เออแขวนไว้ตรงนี้แหละ อ่าเกาเหลารวมสองผัก อ่าต่อ
แล้วก็เล็กแห้งเพิ่มผักอ่ะ
โอเค
แล้วก็อย่างเดียว
อ่ะไป เล็กแห้งเพิ่มผักใช่ไหม ใส่สองผักเลยนะ
พิกัดตรงนี้ซอยพหลโยธินสิบสามครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดู ป้าย ป้ายปากซอยนะ จะอยู่ตรงข้ามแบงก์ออมสินสำนักงานใหญ่ แบงก์ออมสินสำนักงานใหญ่ พหลโยธินสิบสามครับ ฝั่งนู้นก็แบงก์ออมสินสำนักงานใหญ่ เดินเข้าซอยไม่นานครับเอ้ยเดินเข้าซอยนิดเดียวเองยี่สิบเมตร